สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับคุณหมอครับสวัสดีครับวันนี้ผมนะครับยังอยู่กับท่านพันตํารวจโทนายแพทย์มั่นอุดมพาณิชย์นะครับเพราะว่าเรามีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากท่านผู้ชมอีกแล้วครับวันนี้คุณหมอได้มีโอกาสมานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยเวลาเจอหน้าคุณหมอแล้วผมนึกถึงสุขภาพที่ดีขึ้นมาทันทีเลยนะฮะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนหน้านี้เราเคยคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลตัวเองนะเกี่ยวกับเรื่องของการ ทำให้ภูมิต้านทานในร่างกายเนี่ยมีความสมบูรณ์หรือมีความแข็งแรงมากขึ้นแต่วันนี้มีสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าผมน่าจะเป็นตัวแทนของคนจํานวนมากที่อยากรู้นั่นก็คือการดูแลอวัยวะภายในที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยนะคุณหมอและอวัยวะหนึ่งที่คนรู้สึกรักและก็หวงแหนมากๆเลยนั่นก็คือเรื่องของตับครับท่านผู้ชมคงรู้ว่าตับเนี่ย เป็นอวัยวะที่มีความสําคัญมากต่อระบบภายในของร่างกายนะฮะอะไรก็ตามจะสุดโสมเราก็มีวิธีการเยียวยาแก้ไขแต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่ตับมันสุดโทมลงไปเนี่ยเรื่องใหญ่ขึ้นมาทันทีเลยครับคุณหมอใช่ครับนี่ผมก็เลยอยากถามว่าหน้าที่หลักของตับเวลาอยู่ในร่างกายเนี่ยเขาทําอะไรเนี่ยตับเนี่ยเป็นเหมือนโรงงานที่<ช>จัดการกับพวกของที่ไม่ดีในร่างกายอย่างที่ ผ่านจากระบบทางเดินอาหารเนี่ยนะครับจะวิ่งเข้าไปสู่ตับทั้งหมดครับนั้นตับจะเป็นคนกําจัดแล้วก็ทําลายสารพิษพวกนั้นก่อนครับครับซึ่งตัวเซลล์ตับเองก็มีโอกาสที่จะปรชิญหน้ากับสารพิษต่างๆเหล่านี้ก่อนด้วยเหมือนทำงานหนักเนาะใช่ครับเป็นดาหน้าเป็นอวัยวะที่ทำงานหนักมากในร่างกายโรคตับเนี่ยเป็นโรคหนึ่งที่คนกลัวกันมากแล้วคนก็มีความรู้สึกว่าถ้าเมื่อไหร่ได้ยินเรื่องตับ มีปัญหาครับรู้สึกกังวลขึ้นมาทันทีเลยอยากจะเรียนถามคุณหมอก่อนว่าสาเหตุของโรคตับเนี่ยจริงๆเกิดจากอะไรครคุณหมอครับครับเอาใหญ่ๆเลยเนี่ยนะครับ90กว่าซของคนที่เป็นโรคตับเลยเนี่ยมีสาเหตุมาจาก3อย่างครับอันที่หนึงก็คือการดื่มสุราครับทานเหล้า 30cc ครของเอทานอลนะครับก็ไปคำนวณเปอร์เซ็นต์เอา30ซี 30cc ของเอทานอลสำหรับผู้ชาย20 ซีซีเอทานอลในผู้หญิงต่อเนื่องกัน5ปีเนี่ยก็แนวโน้มก็อาจจะตับก็จะเริ่มมีปัญหาได้แต่คําว่าต่อเน,นื่องกัน5ปีคุณหมอก็ลัหม,มายถึง็ทุกวันกินทุกวันรรหรือถ้าเกิดกินเยอะๆแต่บางวันเนี่ยก็อาจจะเร็วกว่านั้นเพราะว่าอันตรายมากกว่าฐานที่2ก็คือภาวะตับอักเสบจากไวรัส B และ C เรื้อรังรซึ่งพวกนี้ก็จะนําไปสู่ภาะวะไขมันพอกตับตับอักเสบแล้วก็จะนําไปสู่ตับแข็งแล้วก็เป็นมะเร็งตับ ส,สุดอันสุดท้ายเนี่ยก็ซึ่งกําลังมาแรงเลยนะครับ,รบก็เกี่ยวกับเรื่องของการอยู่กันกินเมตาบอลิซึมต่างๆค,คือเราอ้วนเบาหวานไขมันใน,นเลือดสูงไม่ออกกาลังกายกินอาหารไขมันสูงกินแป้งเยอะกินน้ําตาลเยอะครับคนเหล่านี้เนี่ยก็จะมีการพัฒนาโดยเริ่มต้นเป็นไขมันพอกตับโกนาจากนั้นก็ไขมันก็จะนํามา สู่สารอนุมูลสระเข้าไปทําปฏิกยากับไขมันเกิดการอักเสบของเซลล์ตับพัฒนามากขึ้นมากขึ้นเกิดพังผืดเกิดการเป็นตับแข็งแล้วก็พัฒนาสุดท้ายก็อาจจะเป็นมะเร็งตับนะครับเพราะฉะนั้นดูเหมือนคุณหมอกาลังจะพูดมันเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมการใช้ชีวิตทั้งนั้นเลยเรื่องการดื่มแอลกอฮอล์เรื่องการกินการใช้ชีวิตการนอนการพักผ่อนพวกนี้แต่ยกเว้นมีอันนึงที่คุณหมอบอกว่าถ้าเกิดคนเป็นภาวะไวรัส B หรือ C นานๆแล้วไม่ได้ดูแลตัวเองอันนี้ให้มันอักเสบเรื้อรังไปเรื่อยๆรวมทั้งมีพฤติกรรมดื่มดื่มสุราด้วยอ้วนด้วยอย่างเี้นะครับก็แท้ก็ว่ามีสามปัจจัยพร้อมกันเนี่ยนะครับโอกาสที่จะเป็นตับแข็งเนี่ยก็สูงขึ้นเรื่อยๆตามแต่ทีนี้ก็จะมีคน2แบบนะครับคุณหมอเรื่องที่ผมจะถามแทนเนี่ยหนึ่งคือยังไม่เป็นก็อยากจะป้องกัน อยากจะดูแลตัวเองนะสคือคนที่มีความรู้สึกว่าตับตัวเองไม่ค่อยแข็งแรงและแต่ยังไม่ได้ป่วยอะไรนะฮะเพราะฉะนั้นปัจจุบันเขาก็บอกว่าโภชนาการจะทำให้เราเนี่ยเรียนรู้ว่ามีสารอาหารสำคัญคในการที่จะส่งผลดีต่อตับ,บซึ่งสารนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้เขามีการคนา้นคว้าวิจัยแล้วก็ยอมรับกันว่ามีสารตัวหนึ่งชื่อว่าเลซิตินเลซิตินตัวนี้เนี่ยมีส่วนช่วยในการดูแลตับได้อย่างไรบ้างครับคุณ นอกจากอาหารทั่วไปที่เราจะต้องรับประทานแล้วอะครับอะไรมีเลซิตินบ้างอาหารทั่วไปเนี่ยคุณคือหลักๆเลยเนี่ยให้มีโปรตีนคุณภาพสูงก่อนกินผักผลไม้วิตามินแร่ธาตุให้ครบถ้วนนะครับจากนั้นเนี่ยสารอาหารส่วนหนึ่งที่มีผลต่อการทํางานของตับโดยตรงทั้งทั้งป้องกันไม่ให้ตับเนี่ยเสื่อมเร็วเกินไปฟื้นฟูตับที่มีปัญหาอยู่แล้วเนี่ยให้กลับมาเป็นปกติได้นะครับคือ ถ้าเราพูดถึงไลซิตินเนี่ยมันก็คือสารอาหารที่อยู่ในอาหารทั่วไปนะครับโดยเฉพาะในถั่วเหลืองในไข่แดงเนี่ยเราทานทุกวันแต่ว่าในบางครั้งเนี่ยอาจจะมีบางอย่างติดมาด้วยเช่นมากินไข่เยอะเกินไปในแต่ละวันเราไม่สามารถทานได้มากใช่ครับก็อาจจะทําให้เราเสริมในบางคนเหมือนอย่างวันนี้ทั้งวันเนี่ยผมยังไม่ได้กินถั่วเหลืองเลยคุณหมอเพราะฉะนั้นบางทีเราก็ไม่สามารถที่จะต้องการ เลซิตินเราจะกินถั่วเหลืองได้ทุกวันวันละปริมาณมาก,มากๆอย่างนั้นใช่ไหมฮะใช่ครับครับอันก็การตับเองก็สร้างได้แต่ว่ามันจะเป็นจะต้องมีวัตถุดิบที่สมบูรณ์แบบ,บซึ่งบางคนเนี่ยพอมีปัญหาเรื่องการกินอาหารไม่ครบส่วนเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของวัตถุดิบในการสร้างเลซิตินเนี่ยได้ไม่ครบถ้วนดังนั้นในการเสริมเลซิตินเนี่ยก็จะเป็นคําตอบอันหนึง่งสําหรับการบารุงแล้วก็ปกป้องตับให้ทํางานได้อย่างปกติมันมันไปช่วยตับในแง่มุมไหนฮะเลซิตินครับ คือเลซิตินเนี่ยลักษณะเขาเป็นไขมันชนิดพิเศษที่มีฟอสฟอรัสอยู่ด้วยรเราเรียกว่าฟอสโฟริปิดนะครับ,รบซึ่งการที่เขาเป็นฟอสโฟริปิดเนี่ยจะทำให้เขามีคุณสมบัติเนี่ยในการที่จะทำให้น้ำกับน้ำมันเนี่ยผสมกันได้ทำให้น้ำเลือดเราเนี่ยกลายเป็นน้ำดูดซึมสารอาหารไขมันเข้าไปในเลือดปุ๊บไขมันเนี่ยที่มีเลซิตินอยู่ในน้ำเลือดเนี่ยจะทำให้ไขมันนั้นอนะกระจายตัวเป็นเนื้อเดียวกับน้ำ เหมือนตัวทําละลายให้มันให้อิมมัลติายเออร์ไปประมาณนั้นให้ให้ให้ตับมันทํางานได้เบาขึ้นเพราะฉะนั้นพอพอไขมันกระจายอยู่ในเลือดเนี่ยมันก็จะถูกส่งไปตามหลอดเลือดไปสู่ไว้ต่างๆการตกตะกอนการอุดตันต่างๆก็ไม่เกิดขึ้นรวมทั้งการนําเลือดซึ่งมีไขมันปนเนี่ยเข้าสู่ตับในอันดับแรกก่อนเลยเนี่ยตับเองเนี่ยเมื่อมีการกระจายไขมันอย่างเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยการเผาผลาญไขมันที่ตับ ก็จะเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ครับ <S <S นี่ก็คือประเด็นแรกก็คือว่าการเพราะว่าสิ่งที่เรากลัวที่สุดอันดับแรกเลยเนี่ยก็คือการที่มีไขมันเนี่ยมากเกินไปนะครับถ้าหากว่าการกระจายตัวของไขมันไม่ดีการเผาผลาญในตับไม่ดีก็จะมีไขมันค้างอยู่ในเซลล์ตับฟังฟังคุณหมอตอนนี้มันเหมือนกับการทําไขมันชิ้นใหญ่ให้เป็นไขมันชิ้นเล็กประมาณอย่างนั้นแล้วก็จัดการให้มันละลายไปซะมันจะเผาผลาญเผาผลาญไปซะมันจะได้ถูกขับ ขนส่งออกไปเป็นของเสียให้ได้เร็วที่สุดประมาณอย่างนั้นันั่นคือส่วนคือความเข้าใจแบบชาวบ้านชาวบ้านอย่างผมเลยอย่างงี้ครับคุณหมอนนั้นคือส่วนหนึ่งก็คือหน้าที่ของเลซิตินนะครับขณะเดียวกันเนี่ยโอเครู้เรื่องสมองด้วยแต่ว่าเราสมองเราอาจจะยังไม่พูดถึงไม่ก่อนนะครับังนั้นในเรื่องของตับเนี่ยในเลซิตินเนี่ยเขามีส่วนประกอบหลักอีกอันหนึ่งก็คือฟอสฟาติดิลโคลีนที่อยู่ในเลซิตินที่อยู่ในเลซิตินนะครับเขาผสมกันอยู่เลย ซึ่งมันอยู่ในกลุ่มของวิตามิน B, บซึ่งตัวโคลีนเนี่ยจะทำให้ยับยั้งการสะสมไขมันเนี่ยไม่ให้มากเกินไปนะครับซึ่งเรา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 ต้องเข้าใจว่าสาเหตุที่ทำให้มีปัญหาเรื่องตับจกนกระทั่งเป็นตับแข็งเนี่ยมันจะเริ่มต้นด้วยภาวะไขมันล้นเกินในตับ,รบหรือที่เราเรียกว่าเป็นไขมันพอกตับบดังนั้นเนี่ยถ้าเราเริ่มต้นเรายับยั้งปัญหาเบื้องต้นก่อนก็คือว่า อย่าให้มีไขมันพอกเกินไปนะเพราะการมีไขมันพอกเนี่ยมันจะตามมาด้วยการดึงดูดเอาสารอนุมูลอิสระเนี่ยเข้ามาทำปฏิกิริยาออกซิเดชันกับพวกไขมันซึ่งก็จะทำให้เกิดไขมันอักเสบตามมาด้วยเซลล์ตับอักเสบแล้วก็ตามมาด้วยเซลล์ตับตายพอตายเสร็จปุ๊บก็มีพังผืดพังผืดเยอะขึ้นเยอะขึ้นก็เป็นตับแข็งตับแข็งก็ไปกระตุ้นให้เกิดการกลายพันธุ์เป็นมะเร็งตับ เพราะฉะนั้นอย่าให้ไปถึงขั้นนั้นเลยเราเริ่มต้นเอาเริ่มต้นทําให้ไขมันเนี่ยมันมาพอกตับได้น้อยลงก่อนชื่อฟอสฟาติดิลโคลีนใช่ครับที่เป็นส่วนหนึ่งของวิตามิน B ใช่ครับเราเราเองเราค้นพบว่าเลซิตินฟอสฟาติดิลโคลีนเนี่ยช่วยในเรื่องของการปกป้องครองตับ นะทั้งในเรื่องของการทําให้ไขมันพอกตับเนี่ยมันมีปัจจัยที่ลดลงใช่ครับหรือการขนส่งของเสียทําได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นแต่ว่ามีสารสําคัญที่ช่วยเสริมการทํางานของเวซิตินด้วยใช่ไหมคุณหมอสิ่งที่2ออย่างนี้เนี่ยยังดูแลตับได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือว่าไขมันที่ยังอยู่ในเซลล์ตับเนี่ยมันก็ยังเป็นตัวล่ออนุมูลอิสระจากการเผาผลาญอาหารเนี่ยค,คือในเซลล์ตับเนี่ยมันมีการเผาผลาญอาหารมันจะเกิดอนุมูลอิสระขึ้นแล้วถ้าในเซลล์ตับมีไขมันเยอะเนี่ย มันก็จะไปทําปริยากับเซลล์ไขมันเกิดการอักเสบของเซลล์ไขมันมีงานวิจัยเยอะแยะเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของคาร์โบนีและวิตามินอีคาร์โบนีนเนี่ยก็ต้องมีหลากหลายอย่างนะครับมีคาร์โบนีนแคโรทีนหลายๆตัวมีไลโคปีนนะครับมีวิตามินอีจากธรรมชาติซิ่งเหล่านี้เนี่ยเมื่อรวมกันเข้าไปแล้วเนี่ยสิ่งที่จะทําให้ตับอักเสบหรือตับเสื่อมเนี่ยก็จะถูก ยับยัง้งในแต่ละขั้นตอนลดพิษจากเล่าลดพิษจากายาต่างๆที่มีผลต่อ,ต,อตับไปแล้วนี่นะครับลดการสะสมของไขมันสะสมในตับแล้วก็ต้องลดการออกซิเดชันของสารอนุมูลสสะะด้วยเพราะฉะนั้นก็จะครบมันก็จะครบวงจรว่าสิ่งที่จะเป็นอันตรายต่อเซลล์ตับเนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ยเราก็มีตัวปกป้องไว้แล้วทีนี้ใครบ้างครับที่ควรรับประทานเลซิตินครคุณหมอก็ค,คือว่าในกลุ่มคนที่ ดื่มเหล้าพวกนี้มีความเสี่ยงแน่นอนอยู่แล้วนะครับก็อย่างน้อยก็ต้องมีตัวช่วยเพื่อไม่ให้การทําลายของเซลล์ตับเนี่ยมันเป็นไปแบบยังไม่อยู่นะครับอันต่อมาก็คือกลุ่มคนที่ติดเชื้อไวรัสม,มีการอักเสบเรื้อรังนิดๆหน่อยๆต่อเนื่องอย่างนี้นะครับอับน,นนี้ก็จะต้องเข้าไปช่วยเหลือเหมือนกันอันสุดท้ายก็เป็นกลุ่มที่คนอ้วนคนคเป็นเบาหวาน นะครับไม่ค่อยออกกาลังกายคนกินอาหารผิดส่วนก็คือว่าคือผิดส่วนก็คือกินตามใจปากนะครับกินแป้งเยอะนะก็พยายามหลีกเลี่ยงถ้าคนมุนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้หรือว่าพฤติกรรมบางทีมันเปลี่ยนได้ยากการเสริมสารเลซิตินสารคาร์โบไฮเดรตนเนี่ยก็จะสามารถช่วยดูแลตับในภาวะที่สิ่งแวดล้อมไม่ไม่เหมาะสมได้คุณหมอครับฟังดูเหมือนคนดื่มเหล้าคนที่มีไวรัส นะแล้วก็คนที่อาจจะมีภาวะการทานอาหารหรือมีภาวะอ้วนใช่ไหมครับอันนี้เป็นข้อที่แนะนําและคนปกติธรรมดาที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่กล่าวมาอยากจะทานเลซิตินในชีวิตประจําวันเนี่ยสามารถทานได้ไหมคุณหมอคือถ้าเกิดว่าเป็นคนที่พิถีพิถันในการเลือกรับประทานนะทานตัวเลือกทานไข่ทานแหล่งที่มาที่ครบถ้วนเนี่ยอาจะไม่จําเป็นแต่ว่าถ้าคิดว่า เราไม่ป่วยแต่ว่าเรากินอาหารเนี่ยไม่ดีพอนะครับก็สามารถเสริมได้เพราะว่ามันเป็นสารอาหารที่มีความปลอดภัยนะเพราะว่าหใน1วันเนี่ยมีคําแนะนําให้ร้านไลซิตินถึงวันละ6,000มเมลิกัมทั้นก็ความเป็นพิษเองก็แทบไม่มีนะครับดังนั้นเนี่ยคือไม่มีข้อห้ามคือผมว่าถ้าสมมุติว่าเราใส่ใจครับยกยกตัวอย่างง่ายๆครับคุณหมอผมเนี่ยมีความเชื่อว่าถ้าผมนอนน้อยเนี่ยตับจะทํางานหนัก หรือตับจะทํางานได้ไม่ดีถ้าเรานอนน้อยใช่ไหมครัหมอก็มีส่วนเราทํางานเราเครียดเราทานอาหารได้ไม่ไม่ดีพอและแถมพักผ่อนน้อยอีกเนี่ยผมก็ทานเลซิตินกันเพราะว่าเราก็มีความรู้สึกว่าอยากจะบารุงัะหน่อยใช่ไหมครัคุณหมออันนี้ก็สามารถทานได้คนออฟฟิศทั่วไปทานได้ทานได้แม้ไม่ดื่มเหล้าก็ทานได้อาจจะทานแค่หนึ่งแคปซูลไปก่อนก็ได้ครับ ยกเว้นใน,ในกรณีที่ค,คนที่มีปัญหาอย่างเงี้ยเราแนะนำพันสองร้มิลลิกรัมเนี่ยเช้าเย็นนะครับอย่างน้อยมันก็ชดชเชยในส่วนที่เขาอาจจะขาดหรือว่าได้เพิ่มในส่วนที่เข้าไปดูแลตับเพิ่มขึ้นครับ,ค,รบคุณหมอเคยเจอคําถามที่พบบ่อยๆเกี่ยวกับการรับประทานเ,ออเลซิตินไหมครัคุณหมอเขามักจะถาม ข้อกังวลใจมักจะมีอะไรบ้างส่วนใหญ่ก็จะถามเรื่องเด็กทานได้ไหมจริงๆในเด็กเราก็ไม่ค่อยแนะนําอยู่แล้วนะครับเดยกจะให้เด็กเนี่ยทานอาหารตามโภชนาการที่ถูกต้องไปก่อนนะครับในคนท้องสําหรับอาหารเสริมเราก็ไม่อยากจะแนะนำนะครับคนที่ให้นมบุตรอย่างเงี้ยนะเราก็ให้หลีกเลี่ยงไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในคนซึ่งมีตับอักเสบรุนแรงอย่างเงี้ยนะครับเราก็บอกว่าอย่าเพิ่งทานเพราะว่าให้ ให้ควบคุมสาเหตุแล้วก็ลดระดับการดักเสบของตับลงให้อยู่ในระดับที่ไม่มากเกินไปก่อนเช่นว่าเอนไซม์ไม่ควรจะเกินสัก3เท่าถ้าเกิดเอนไซม์ตับเนี่ยค่าปกติอยู่ที่40่้าค่าเอนไซม์ตับที่เราจะแนะนําก็คือไม่ควรจะเกิน120อะไรประมาณนี้ยอ๋อนี่ก็คือสิ่งที่ที่มักจะคุณหมอมักจะเจอคําถามบ่อยและมีข้อห้ามข้อควรระวังอะไรไหมฮะเกี่ยวกับการรับประทานเลซิติน ก็ท่าในแง่ของปริมาณการทานปกติเนี่ยก็ไม่ไม,ไม่ไม่มีข้อห้ามอะไรครับครับนั่นก็คือสิ่งหนึ่งที่เราได้มีโอกาสทำความเข้าใจกับการดูแลตับ อย่างถูกต้องนะครับว่าสารอาหารหลายๆตัวส่งผลดีต่อการช่วยให้ตับทำงานได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นวันนี้คุณหมอได้มาให้ความกระจ่างเกี่ยวกับเรื่องของเลซิตินกันแล้วว่ามีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราคงจะได้มีโอกาสไปดูแลตัวเองตามคำแนะนำของคุณหมอกันนะครับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ